สวัสดีค่ะ พากินราดหน้าค่ะ ราดหน้าที่เราทำเองค่ะ ใส่ใบชะยา หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นผงชูรส หรือว่าคะน้าเม็กซิโกเนาะ ใส่เนื้อไก่ ใส่ลูกชิ้นหมู แล้วก็ เรียกว่าอะไรนะ โอ้ย คีบไม่ติด ข้าวโพดอ่อน ส่วนเส้นนี่เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็มาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ พริกป่น จะเทใส่ก็กลัวจะเผ็ดเนาะ ตักเอาดีกว่า ส่วนหนึ่ง น้ำตาล เล็กน้อย เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ปรุงไปแล้วตอนเราทำ น้ำส้มสายชู ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่ายังไม่ได้ผสม มันจะเปรี้ยวเกินไป เรียกอะไรนะ ซอสพริก ไม่รู้นะ คนสุโขทัยอ่ะจะกินแบบนี้ เราเป็นคนสุโขทัยไง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ฉุนพริกทุกคน ฉุนพริกมากๆเลยจ้ะ มันน่ากินมาก มันน่ากินมาก แต่ส่วนหนึ่งเราก็ไม่อยากเติมให้มันรสเผ็ดรสจัดจ้านมากเนาะ เพราะว่า กลัวว่ามันจะเผ็ดเดดจนเกินไป กินเผ็ดไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะ ท้องไส้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวชิมดูค่ะ อร่อยมาก มากินกันเลยจ้ะ หอมนัว หอมนัวจากเต้าเจี้ยว จากกระเทียม จากการปรุงรส เต็มเต็มคำอะทุกคน เราอยากกินอะไร เราอยากกินแบบไหน ปรุงแบบไหน ใส่อะไรบ้าง คือ เราทำเองอะเนาะ ส่วนหนึ่ง ตามใจชอบเลย อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย อยากใส่เป็นปลาหมึก อยากใส่ลูกชิ้น ปูอัด หรือว่าผักกะหล่ำ ผักคะน้า คือได้หมดเลย ผักไชยา เขามีประโยชน์ตรงที่ว่าส่วนหนึ่งถ้าใคร ชอบแบบลวกจิ้มน้ำพริกนี่คือสามารถมาลวกจิ้มน้ำพริกได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องต้มอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีนะจ๊ะ เพื่อเป็นการล้างสารพิษของผักไชยาออกไป แล้วก็ สำหรับ คนที่ต้องการลดน้ำหนักลดคอเลสเตอรอลคือดีมาก เพราะว่า อันเนี้ยไม่มีน้ำตาลเลย เป็นผักที่แบบ ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล คนที่เป็นไขมันอุดตันน่ะกับคนที่เป็นเบาหวานน่ะที่ต้องการลดน้ำตาลน่ะสามารถไปกินแทนผงชูรสได้เลย ก็คือวิธีการก็คือ เอาไปตากให้แห้งเสร็จแล้ว ตากแห้งเสร็จแล้วเอามาตำให้ละเอียดแล้วสามารถมาใช้แทนผงชูรสได้เลยจ้ะ อร่อยมากๆ